เรามาต่อค่ะพอตอนช่วงชนการเริ่มต้นครั้งแรกนะคะ การเริ่มต้นครั้งแรกนะ ให้โซ่2ค่ะ1 2แล้วนะคะ พอ2อย่างนี้นะ ให้เราพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็แทงลงค่ะ ช่องที่เราเริ่มต้นครั้งแรกนะคะหลักครั้งแรกนะ หลักแรกนะ เราลงไปเลยแล้วก็ มาลักษณะนี้ค่ะให้ได้4นะคะ ได้4ให้4ห่วงนะอย่างนี้นะคะเราพันหัวเข็มอีก1ครั้งเรารวบเข้ามา2นะคะรวบเข้ามา2นะ แล้วก็เราเหลือ3นะคะเราก็พันหัวเข็มอีก1ครั้งรวบเข้ามาค่ะ แล้วก็รวบพันหัวเข็มอีกค่ะ ให้เหลือ1นะให้อยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็เราโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5อันนี้แถวสุดท้ายนะคะเรามาทำกลีบอันนี้กันค่ะกลีบระบายกันนะคะ แทงลงค่ะ นะคะ แล้วเรามาถัก โซ่3นะ1 2 3เพื่อเราทำ ตรงนี้เขาเรียกอะไรจุด เกสรเนาะเกสรเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบเข้ามาเลยค่ะ ลักษณะนี้นะ รวบเลยค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงเลยค่ะให้ได้3นะ ให้ได้3หลักนะคะ เราก็ทำเกสรตรงนี้เนาะ3ครั้ง นะคะ ทำเม็ดถั่วเม็ดงาอะไรเนี่ยเขาเรียกได้หมดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็แทงลง แต่ถ้าหลัก โครเชต์ที่เขาเรียกกันไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะแต่หนูเรียกแบบนี้ค่ะ1 2 3นะคะเรามาทำเกสรตรงนี้กันเนาะ แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ถัดไป นะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วแทงลง นะคะเรามาทำหลักอีกนะ ให้ได้3หลักแล้วก็โซ่3ค่ะ แทงลงค่ะ รวบเข้าค่ะ ทำลักษณะนี้จนรอบเลยนะ ให้ได้3หลักนะคะ นี่นะ โซ่5ค่ะ ออกมาลักษณะนี้นะคะ ทำให้ตลอดแถวเลยนะ แล้วเราจะออกมาลักษณะนี้เลย ทำตลอดแถวแล้วจะออกมาลักษณะนี้เลยค่ะทำวนรอบเลยนะคะ แล้วอีกตอนที่ประจบกันก็เหมือนกันค่ะ ทำให้ชนกันเหมือนอย่างนี้เลยนะคะ ให้ออกมาลักษณะนี้เลยนะ แล้วเราก็ตัดได้ นะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ